สวัสดีครับ ชื่ออภินันท์นะครับ ชื่อเล่นนัน เพื่อนๆที่ KKP ก็เรียก พี่นัน นัน ไอ้นัน ตามความสมัครใจครับ ผมเองเป็นคนโชคดีนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้เวลาเยอะเลยในการหา passion ในการทำงานหรือในสิ่งที่ทำเพราะการเลือกงานที่ทำแล้วก็องค์กรที่ทำในตอนต้น มันเลยไม่ได้ใช้เวลาเยอะนะครับ พอทำลงไปแล้วมี passion เนี่ยมันจมลงไปกับมัน มันมีไอ้สิ่งที่เราหลายคนชอบเรียกว่า sense of ownership คือความรู้สึกของการเป็นเจ้าของ เราเห็นสมัยนี้เนี่ยเด็กหรือว่าจริงๆ แม้กระทั่งมนุษย์เงินเดือนเนี่ยเลือกที่จะออกไปบอกว่าอยากไปเป็นสตาร์ทอัพอยากไป มีอะไรเป็นของตัวเอง จริงๆ เรื่องเหล่านี้องค์กรที่ดีสามารถทำให้เกิดความรู้สึกเหล่านั้นนะครับ มันก็คือหลอมตัวเองเข้ากับองค์กรไปกับสิ่งที่ทำผมเชื่อว่าแค่นั้นแหละครับ passion มันเกิดเอง เอาเรื่อง culture ก่อน คือ culture ของการที่ ฝรั่งเนี่ยเขาใช้คำว่า respect individual คือการเคารพในความเป็นปัจเจกของแต่ละคนนะครับ แน่นอนเวลาทำงานเนี่ยทุกคนมีหน้าที่อาจจะมี ตำแหน่งเป็นหัวหน้างานของอีกคนหนึ่ง แต่ว่าเวลาเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องงานเนี่ยมันกลับไปสู่ความเป็นมนุษย์ ความเป็นปัจเจก เห็นคนเป็นคนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันจะเป็นผลละ ไม่ว่าจะเป็นเราเห็นคนพูดว่าเรื่อง flat organization เรื่องการอยู่กันแบบครอบครัว เรื่องการช่วยกันทำงาน พวกนี้มันมาจากพื้นฐานเหล่านี้ทั้งนั้น หลังจากนั้นเนี่ยมันตามมาหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกล้าพูดกล้าคิดกล้าทำการเห็น องค์กรหรือสิ่งที่ตัวเองอยู่งานที่ตัวเองทำเนี่ย มีประโยชน์ร่วมกับตัวเอง กลับไปเรื่อง passion เมื่อกี้ sense of ownership มันก็จะเกิดเองนะครับ challenge ก็ เราเองเนี่ยอยู่ในอุตสาหกรรมที่แข่งขันสูงนะครับ เราสามารถทำได้ดี สามารถแข่งขันได้ในสิ่งที่เราเลือกทำเนี่ยมาได้ดีมาโดยตลอด เพราะฉะนั้น challenge ก็เป็นเรื่องเหล่านั้นนะครับ ผมอยากจะให้มอง challenge เป็นเรื่องดี เพราะว่าสำหรับคนเก่งเนี่ย challenge มันเหมือนเป็นตัวกระตุ้น ตัวหล่อเลี้ยงให้แต่ละคนใช้ศักยภาพตัวเองออกมาให้มากที่สุด มองให้มันเป็นเรื่องที่ไว้ลับความคมของตัวเอง อย่างแรกเลือกตามสิ่งที่เรามีเราพร้อมพยายาม หาให้ดีที่สุดณเวลานั้นก่อนนะครับ แต่หลังจากนั้นเข้าไปเนี่ยมันเป็น choice ของเราละว่าเราจะ ทำอย่างที่ผมพูดเรื่องก่อนหน้านี้เรื่อง passion เรื่องถ้ายิ่งเป็นองค์กรที่ดีที่มี culture ที่ทำให้เราสามารถมี purpose หรือว่ามี sense of ownership ลงไปด้วยแล้วเนี่ยเจอว่าสิ่งที่ตัวเองชอบใช่และทำได้ดีคืออะไร อันนั้นก็จบนะครับ แต่มันมีหลายเรื่องว่าหลายครั้งว่าพอทำไปเนี่ยยังไม่ต้องรู้หรอกว่าใช่ไม่ใช่ แต่พอทำแล้ว success นะครับทำแล้วออกมามีผลงาน ทำแล้วออกมามีความเชี่ยวชาญนะครับ แล้วบังเอิญก็ได้เจอองค์กรที่ recognize เรื่องเหล่านั้นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันสามารถ develop ออกไปเป็นความภูมิใจ นะฮะในผลงานที่ตัวเองทำมันมีสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็น self esteem อ่ะพอภูมิใจแล้วเนี่ยมันก็สามารถที่จะ สนุกกับการทำเพิ่ม พอทำแล้วองค์กรเปิดโอกาสทำได้ดี มีความมั่นใจ มี self esteem มีความภูมิใจในสิ่งที่ทำ พอลองขยายขอบเขตแล้วก็สามารถทำได้อีก มันมีสิ่งที่เราหลายคนชอบเรียกว่า sense of ownership คือความรู้สึกของการเป็นเจ้าของ ก็คือหลอมตัวเองเข้าไปกับองค์กรไปกับสิ่งที่ทำผมเชื่อว่าแค่นั้นแหละครับ passion มันเกิดเอง